ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลอง จะลองผิดหรือลองถูก การได้ลองก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมาลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ 224 นะคะ ใน episode นี้จะมาชวนคุยถึงวิธีลดละเลิกการไถมือถือแบบไร้แก่นสารกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังนะคะของ Keep Me Busy มีอาการเหมือนกันหรือเปล่า คือบางช่วงบางขณะนะคะ ที่เราแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเราก็แบบเบื่อหยิบมือถือมาถ่ายรู้ตัวอีกทีผ่านไปแล้ว 1-2 ชั่วโมงโดยไม่รู้ตัวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะคะ พวกโซเชียลมีเดียต่างๆ เขาก็ปรับอัลกอริทึมอะไรต่างๆ ให้มันแบบเป็นเรื่องที่เราสนใจเรื่องที่เราต่อเนื่องอ่านแล้วต้องอ่านต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเพิ่ม screen time ของเราอะเพิ่มเข้าไปแบบมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะคะ และในช่วงที่ผ่านมานะคะ เอมก็ป่วยนะคะจากแบบสภาพ PM 2.5 ที่มันสูงมากๆ ทีนี้พอเวลาเราป่วยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรเลย เราอยากจะนอน หรือว่าแบบอยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะพักผ่อนอย่างเดียว ซึ่งนั่นแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เอมก็คือไถโซเชียลมีเดียหนักมากนะคะ ใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียต่างๆแบบนานมาก วันละหลายๆชั่วโมงเลยนะคะ ก่อนนอนก็ไถนะคะ ตื่นนอนมาก็แบบไถมือถือทันทีเลย ทั้งที่จริงๆแล้วนะคะ คอนเทนต์ที่แบบเราเปิดดูอะ มันไม่ใช่คอนเทนต์ที่เราสนใจด้วยซ้ำ แบบเหมือนเปิดไปเปิดไปต่อเนื่อง แล้วก็รู้ตัวอีกที นี่เรากำลังดูอะไรอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า หุย เราใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วพอแบบมานั่งสำรวจตัวเองไปก็กลับกลายเป็นว่าจริงๆอ่ะ มันไม่ได้แบบมาเริ่มที่ตอนที่เราป่วยนะคะแต่ว่ามันเริ่มตั้งแต่แบบสิ้นปีลากยาวมาถึงปีใหม่เลยนะคะ เรียกว่าไถมือถือข้ามปีกันเลยทีเดียว ทีนี้เราก็คิดว่าอ่ะไม่ได้การละ เรารู้สึกว่าเราเสียเวลาชีวิตไปกับการไถโทรศัพท์มือถือไปกับโซเชียลมีเดียแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็คิดว่าเอาละถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปฏิวัติตัวเองสมัยนะคะ ก็เลยลองไปหาวิธีว่าโอ๊ยจะเอาตัวเองออกจากวังวนเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ ทีนี้ข้อแรกนะคะ เอมก็เริ่มจากการเซตสิ่งที่ตั้งใจจะดูหรือว่าตั้งใจจะฟัง แล้วก็พยายามให้มันจบแค่นั้นค่ะ เช่น เอมต้องการจะหาสูตรอาหารง่ายๆใน TikTok นะคะ หรือว่ามันมีพืชที่แบบเราซื้อมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะปรุงอาหารยังไง ล่าสุดคือแบบซื้อไข่ผำมานะคะ ก็แบบซื้อมาเพราะจำได้ว่าเคยเห็นว่า มันกินแล้วดีต่อสุขภาพ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะปรุงยังไงนะคะ แล้วก็ซื้อมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปหาสูตร ก็ตั้งใจหาว่าสูตร อาหารจากไข่ผำแล้วก็จบนะคะ พอเจอสูตรที่เราคิดว่ามันโอเคละ เราก็จบกับมันเลยนะคะ ไม่พยายามไปอุ๊ย แล้วถ้าอันนั้นล่ะ ถ้าอันนี้ล่ะ ถือว่า หาเป็นเรื่องๆ จบเป็นเรื่องๆนะคะ อันนี้ก็ ถือว่าทำได้ดีนะคะสำหรับช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย พอเวลาที่เรารู้ตัวว่าเรากำลังจะเผลอไปดูอย่างอื่นปุ๊บนะคะ เช่นสมมติว่าเราแบบเปิดเมนูจากไข่ผำเสร็จปุ๊บ มันก็จะต้องมี suggest อะไรสักอย่างเกี่ยวกับอาหาร ที่มันค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกันขึ้นมาเนี่ย เราก็อุ๊ย รู้ตัว ก็รีบปิดนะคะ ถือว่าปิดจ็อบ หรือว่า ช่วงนี้เอ็มก็จะมีอ่านแบบความสวยความงามอะไรต่างๆนะคะ ใน Lemon 8 ซึ่งแบบก็มีคนมาแชร์อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันก็จะต่อเนื่องมากเวลาที่เรา search เช่นblush on ช่วงนี้อะไรเงี้ยโอ้มันก็จะมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราดูสักแบบ 4-5 โพสต์ พอแล้วจบนะคะ ก็เหมือนเป็นการแบบบอกตัวเองว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรก็ไป search เท่านั้นก็พอละ ทำให้เราไม่เผลอไผลไปกับการแบบโอ้เดี๋ยวดูต่ออุ๊ยอันนั้นก็น่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจนะคะไม่อันนี้เป็นการต้องแบบต่อสู้กับ ความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองระดับหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ทำแล้วเองว่ามันก็ work นะคะเหมือน มันไม่ได้เผลอไผลแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงจากการ ทำแบบนี้ละกันนะคะคุณผู้ฟังก็อาจจะลองปรับดูหรือว่าอาจจะลอง list ดูว่าเอ้ยเรามีเรื่องอะไรที่เราอยากจะรู้เรื่องอะไรที่เราอยากจะ search พอ search จบแล้วก็ถือว่าจบเป็นเรื่องๆนะคะแล้วก็ติ๊กถูกรู้เรื่องแล้วแล้วก็เรื่องต่อไปที่เราจะ search คืออะไรมันก็จะทำให้เราไม่แบบหลงกลเจ้าอัลกอริทึมที่น่ากลัวนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ด้วยความที่เอมอะ ไถมือถือใช้มือถืออะไรจนแบบถึงจุดที่มันเบื่อเลยอะแสดงว่าใช้มาเยอะมากๆแล้วพอเราแบบเบื่อปุ๊บ เราก็เอ้ยโทรศัพท์มือถือเราไม่ได้ มาแบบจัดระเบียบมาสักพักแล้วมาเป็นปีๆแล้วนะคะก็เลยลองจัดระเบียบจัดแอปต่างๆที่แบบมันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันมาไว้ด้วยกันหรือว่าแอปไหนที่ไม่ได้ใช้นานแล้ว ก็ ลบมันออกนะคะทีเนี้ยก็เลยเป็นโอกาสดีที่เราจะเอาเจ้าโซเชียลมีเดีย ไปซ่อนไว้ในโฟลเดอร์ เราก็สร้างโฟลเดอร์โซเชียลมีเดียแล้วก็มันอาจจะต้องแบบใช้เวลาในการแบบหาสักพัก ในการที่จะแบบมันอยู่ตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ เราบางทีขี้เกียจหาละ ก็ไม่ใช้ ทีนี้ก็เป็นโอกาสดีของการที่เราจะเอาแอปที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับชีวิตเราในช่วงนี้ มาให้มันอยู่ใกล้ๆมือนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้เอมก็จะติดฟังพอดแคสต์ต่างๆนะคะ ใน Spotify อะไรต่างๆ หรือว่าเป็นหนังสือที่แบบเราสนใจแต่เรารู้สึกว่ามันหนาจัง ก็เลยไปแบบหาฟังดูก่อนว่ามันโอเคไหม มันดีไหม หรือว่ามันถูกจริตเราไหม เพื่อที่เราจะได้แบบไม่ไปเสียเงินนะคะ ซื้อหนังสือมากองดองเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอเวลาที่เบื่อๆก็ ใส่หูฟังแล้วก็ฟังซะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราแบบ รู้ว่าเราใช้ โทรศัพท์มือถือไปเพื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็แบบแล้วก็มีเซฟเก็บไว้ในเรื่องที่เราสนใจเช่นเรื่องสุขภาพ เรื่องหนังสือ หรือว่าเรื่องประวัติศาสตร์ หรือว่าเรื่องราวของบุคคลที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า การใช้โทรศัพท์มือถือของเรามันมีประโยชน์ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้ อันนี้เราโอเคนะคะ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่แบบเอาไว้ใกล้มือเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยให้เราได้อ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ ก็คือแอปของ Nine In ตัวแอปเองอาจจะยังไม่ได้ประทับใจมาก แต่ว่า ในช่วงเวลาที่บางทีแบบเดินทางแล้วก็ไม่ได้พกหนังสือไปเล่มๆไปอะค่ะ การที่เราได้อ่านหนังสือในโทรศัพท์มือถืออะมันก็โอเคนะ เอมแบบไปนั่งรอหาคุณหมออย่างเงี้ย แล้วแบบกระเป๋าเราเล็กเราก็ไม่สะดวกที่จะแบบพกหนังสือไปเล่มไป แล้วก็อ่ะ ไหนลอง อ่านใน โทรศัพท์ดูซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับกลายเป็นว่าใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากๆนะคะ อ่านจบไปหลายเล่มมากๆเลยในช่วง1เดือนที่ผ่านมา ก็เลยรู้สึกว่า อ่ะจริงๆแล้วมันก็สะดวกเหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นหนังสือที่แบบ อ่านเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ดีกว่าเราไปใช้เวลากับอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้แบบสนใจจริงๆนะคะ ก็ถือว่าอ่ะ work ใครที่เป็นเหมือนกันก็คือแบบโอ๊ยมัน search ง่ายมันใกล้มือแล้วแบบเบื่อๆก็ด้วยความเคยชินสมองมันก็อ่ะไปสิไปไถในแอปที่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย การลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ เราได้แบบ บริหารจัดการเวลาของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ก็ คือการใช้โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ แต่อะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่3 อันนี้เป็นอะไรที่แบบยากที่สุดเลยสำหรับเอมนะคะ คือจากที่ไปอ่าน research มาหลายๆแบบ เว็บไซต์นะคะ เขาก็จะบอกว่า เอ้ย เราอะจะต้องแบบ ตื่นมา จะต้องไม่หยิบโทรศัพท์มาเป็นอย่างแรก เราจะต้องไปทำอย่างอื่นก่อน นั่งสมาธิ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอมแบบเป็นคนพารานอยมาก จากงานเดิมนะคะ ที่เป็นงานออฟฟิศก็คือแบบ พอตื่นปุ๊บจะต้องมาเช็คว่ามันมีอะไรผิดปกติ หรือมีอะไรที่เราต้องรีบ take action หรือเปล่า งานปัจจุบันก็เหมือนกันนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาจะต้องดูว่า โอ๊ย มี น้องในทีมคนไหนลาหรือเปล่า ต้องหาคนไปแทนหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันทำให้เราพารานอย ซึ่งการที่แบบตื่นมาเราไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลยจะรู้สึกวิตกกังวลนะคะ ก็เลยคิดว่า อ่ะ ไม่เป็นไร บางทีเราอาจจะแบบไม่ต้องทันทีทันใด อาจจะแบบให้เราตื่นเต็มตาก่อน ได้ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างจมูก ยืดเส้นยืดสายอะไรนิดหน่อยก่อน แล้วค่อยแบบ เปิดโทรศัพท์ดู อันนี้ก็น่าจะโอเค แทนที่แบบตื่นมาปุ๊บดูทันทีนะคะ ด้วยความเป็นโรคจิต มันก็ดีกว่าที่เราแบบทำทันที เราอาจจะแบบให้เวลาตัวเองได้ตื่นสัก 10-15 นาที แล้วค่อยเปิดโทรศัพท์ดูนะคะ ใครที่เป็นโรคจิตเหมือนกันจะต้องแบบเช็คโทรศัพท์ทันที โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ ก็อยากจะให้ลองปรับ ให้เวลาตัวเองสักนิดๆหน่อยๆนะคะ ในการที่แบบให้ร่างกายมันได้แบบเริ่มแบบ warm up ขึ้นมาก่อน แล้วก็แบบ ค่อยๆแบบ warm up ขึ้นมา แล้วก็ได้ดูแลตัวเอง fresh up ตัวเองก่อน แล้วค่อยเช็คโทรศัพท์ อันนี้ก็น่าจะโอเคนะคะ กับเวลาแค่ 10-15 นาที คงไม่ได้ไม่มีอะไรแบบ คอขาดบาดตายขนาดนั้นถึงขั้นรอไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็เป็นจุดวัดใจเหมือนกันนะคะ บางทีแบบเวลาเราเหนื่อยๆ เสาร์อาทิตย์ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราจะใช้เวลาไปกับโอ้ย โทรศัพท์ของเราเป็นหลายๆชั่วโมง ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ เอ็มก็เลยลองปรับดูละกันนะคะ กับตัวเอง เริ่มจากตัวเองก่อนก็คือในช่วงเสาร์อาทิตย์ พยายามจะทำ to do list ของตัวเองที่มันไม่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มากนัก ยกตัวอย่างเช่น ตื่นเช้ามาก็ ทำอาหารเช้า โอเค โทรศัพท์อาจจะอยู่ใกล้ๆตัว แต่เราอาจจะแบบเปิดเพลงแบบ morning warm up นะคะ morning fresh up หรือว่าเป็นเพลงอะไรที่เป็นแบบทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายไปกับช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ screen time กับ โทรศัพท์มากนักนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะแบบจัดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน หรือทำอะไรที่เราอยากทำ เช่นออกกำลังกาย หรือไปกว่านั้นนะคะ ก็คือการพาตัวเองออกไปนอกบ้าน ล่าสุดเอมได้ไปแบบเดทกับเพื่อนนะคะ ไป museum กัน แล้วก็ไปดูนิทรรศการนะคะ 10 Years of Lost and Found ของ Sunday Kids นะคะ ก็ใช้เวลากับเพื่อน แล้วก็ได้โฟกัสกับ exhibition ที่อยู่ตรงหน้า ได้พูดคุย ได้ deep talk ในเรื่องที่เรากำลังดูอยู่อะไรเงี้ยกับเพื่อน แล้วก็ใช้เวลาไป explore มุมเมืองต่างๆ ที่แบบจริงๆ เรารู้สึกว่าธรรมดามากแต่เพื่อนว้าวมากอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็น experience ที่เรารู้สึกว่า ก็ดีเหมือนกันนี่นา เพราะก่อนหน้าเนี่ยเอมแบบแทบไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ รู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อยเกินไปที่จะออกไปพบผู้คนออกไปสถานที่ต่างๆ อยากจะอยู่บ้าน อยากจะแบบนอนเฉยๆ ซึ่งการพาตัวเองออกไปแบบนั้นอะมันทำให้เราเริ่มกลับมารู้สึกดีกับการได้พาตัวเองออกนอกบ้าน ได้ไปกลับไปพบปะผู้คนที่เรารักแล้วก็สถานที่ที่เราชอบนะคะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแบบ อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับโทรศัพท์มากนัก เพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดของเรา เราก็ นึกถึงตัวเองก่อน แสดงงานหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในช่วงเสาร์อาทิตย์ บางทีมันอาจจะไม่ได้ด่วน มันรอได้ รอ ได้จริงๆนะคะ ถ้าเราคิดว่ามันรอได้มันคือรอได้จริงๆ มันอาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่แบบรู้สึกต้อง active กับแบบ งานกับ คอย up to date อะไรต่างๆอะจริงๆบางอย่างมันรอได้ เราอาจจะต้องคอยบอกตัวเองนะคะ มันยากหน่อยสำหรับคนที่แบบเฮ้ยไม่ได้ เราเห็นตุ่ม notification มันแดงขึ้นมา มันรอไม่ได้ จริงๆแล้วอยากจะให้บอกตัวเองว่า มันรอได้นะ จริงๆ ต่อมานะคะ ข้อที่ 5 เขาก็บอกว่า เนี่ยการที่จะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือณวินาทีที่ตื่นก็คือการใช้ นาฬิกาปลุกจริงๆในการปลุกให้เราตื่นนะคะ อันนี้จริงเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอมก็เคยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะว่าเฮ้ยการใช้นาฬิกาปลุกอ่ะ มันดีนะ เพราะว่าเราไม่ต้องเก็บโทรศัพท์มือถือไว้ใกล้ๆตัว เราสามารถเอามันออกไปชาร์จไกลตัวในระหว่างที่เรานอนได้ ทีเนี้ย นาฬิกาปลุกของเอมมันดันพังค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุให้ต้องกลับมาใช้โทรศัพท์มือถือในการปลุกให้ตื่น แล้วมันก็เลยแบบพอปลุกให้ตื่นปุ๊บ ความโรคจิตก็คือหยิบโทรศัพท์ปุ๊บ มันก็ต้องเช็คงาน เช็คไลน์ เช็คอะไรต่างๆ เพื่อให้เราแบบได้รู้ทันทีว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งนั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้เราลากยาวตื่นมาปุ๊บ ตายังแบบไม่ลืมดีเลยด้วยซ้ำ ก็มาเป็นรายงานแล้วนะคะ อ่านงานแล้วหรือว่าบางทีก็แบบยังง่วงๆอยู่เลยยังขี้เกียจอยู่เลยก็ถ่ายโซเชียลมีเดียบางทีใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยนะคะกว่าจะลุกออกจากเตียงเพราะว่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ อันเนี้ย ต้องจริงๆจะต้องมีนาฬิกาปลุกจริงๆในการใช้ปลุกจริงๆนะคะคุณผู้ฟัง ต่อมานะคะ ข้อที่ 6 ไหนๆเราก็มี time boxing นะคะกำหนดแล้วว่าอ่ะช่วงเวลานี้นะเราจะอ่านหนังสือช่วงเวลานี้เราจะทำงาน เสาร์อาทิตย์นี้เราจะทำนั่นจะทำนี่นะคะ ก็ลองเพิ่ม screen time ของเราเข้าไปในช่วงเวลาสักช่วงเวลาหนึ่งค่ะ อย่าไปกดดันมากว่าห้ามใช้ใช้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้แต่กำหนดเวลาค่ะ 1 ชั่วโมงเท่านั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาแบบ 1-2 ทุ่มอ่ะใช้ได้ ใช้เลยใช้เต็มที่นะคะ แล้วก็จบเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเราต้องไปใช้ชีวิตอย่างอื่นบ้าง การที่มันกำหนดแบบนี้มันจะทำให้เราไม่ทะเลถลายค่ะ เราจะตรงไปที่สิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราอยากจะรู้ แล้วก็หรือว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แบบเราสนใจจริงๆ ไม่สเปะสปะนะคะ อันนี้มันก็แบบช่วยได้อะมันไม่ได้แย่หรอกบางทีชีวิตเรามันต้อง up to date เหมือนกัน ทั้งในเรื่องของชีวิตส่วนตัวชีวิตงานสามารถนะคะ เพียงแต่ว่ากำหนดเวลาที่มันชัดเจน หรือว่าโอเค วันหนึ่งเราอนุญาตให้ตัวเองใช้ได้อ่ะ30 นาที 1 ชั่วโมง เท่านั้นพอนะคะ แล้วก็ต้องใจแข็งแล้วก็ ต้องหยุดจริงๆ อันนี้ก็ อาจจะ work สำหรับคุณผู้ฟังบางท่านนะคะ ถ้าบางท่านแบบใจไม่แข็งพอก็แบบ เริ่มจากนิดๆหน่อยๆนะคะ ลองค่อยๆลดไป เอ็มว่ามันแบบ ถ้าเราตั้งใจจริงอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่เราจะทำได้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายเลย ใครเป็นเหมือนกันนะคะ Camera eat first เขาบอกว่า เราควรจะวางโทรศัพท์มือถือลงบ้างในช่วงเวลาที่เราทานข้าวนะคะ ตัวเอ็มเองเนี่ย สังเกตตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือ แต่ก่อนเนี่ย เวลาจะไปกินอะไรปุ๊บเนี่ยก็จะแบบจะต้องถ่ายรูปจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็พยายามเอาตัวเองมาโฟกัสกับอาหารที่อยู่ตรงหน้าจริงๆแล้วก็ใครอยากจะถ่ายถ่ายเดี๋ยวก็ขอรูปด้วยแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราโฟกัสกับอาหารที่มันอยู่ตรงหน้า กับบทสนทนาของคนที่ร่วมโต๊ะอาหารกับเรา มันทำให้เอมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขกับการกินข้าว จริงๆได้รับรสจริงๆได้รู้สึกอิ่มเอมไปกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริงๆเป็นแบบ การอยู่กับปัจจุบันณตรงนั้นจริงๆนะคะ หลายคนก็อาจจะแบบโอเค camera eat first จากนั้นจะต้องรีบลงจะต้องแบบลง TikTok ทันทีต้องแบบโพสต์ทันทีเดี๋ยวคนไม่รู้ว่า เราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองแบบ ยังทำได้แต่ว่าถ้าเป็นมื้อกินข้าวปกติอะไรอย่างเงี้ยข้าวแกงธรรมดาอาจจะแบบ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ก็ enjoy กับอาหารที่มันเป็นปกติของเรานั่นแหละนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบ ถ่ายทุกช็อตทุกมุม อาหารไม่ร้อนแล้วยังถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะแบบลองปรับดู อาจจะทำบางมื้อที่มันเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าเป็นมื้อปกติธรรมดาก็แค่ enjoy กับมัน ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะแบบลดการเปิด YouTube ในระหว่างทานข้าว แล้วก็โฟกัสกับคนตรงหน้า ช่วงเวลาที่ทานข้าวมันเป็น quality time ของใครหลายๆบ้านนะคะ ที่จะมาถามสารทุกข์สุขดิบกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทำงานเป็นยังไง เรียนหนังสือเป็นยังไง เราอย่าพลาดโอกาสที่จะได้ใช้เวลาคุณภาพเหล่านั้นกับคนที่เรารักนะคะ แต่มันก็โอเคแหละ ถ้าแบบคุณกินข้าวคนเดียวมันเหงาๆเปิดคลิปอะไรแบบทานเป็นเพื่อนก็โอเค แต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนร่วมโต๊ะ ก็อาจจะพักการใช้หน้าจอ แล้วก็ไปโฟกัสกับคนที่เขาอยู่ตรงหน้ากับเราจริงๆ หรือว่าอาหารจริงๆนะคะ อันนี้มันก็อาจจะช่วยลดละเลิกการใช้โทรศัพท์แบบไร้แก่นสารเนาะ เพราะว่าการที่เรากำหนดเวลา กำหนดกิจกรรม กำหนดเป้าหมายในการใช้โทรศัพท์อ่ะ มันจะทำให้เราไม่สเปะสปะไปกับการใช้โทรศัพท์ที่มันมากจนเกินไปนะคะ ณ ที่นี้ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้ ห้ามใช้เลย ไม่โอเคนะคะ โทรศัพท์มือถือมันก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญกับชีวิตของเราคนรุ่นปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราควรจะเลือกบริโภคในสิ่งที่เราต้องการจะรู้จริงๆ มันเป็นประโยชน์กับเราจริงๆนะคะ อันนี้ก็บอกตัวเองด้วย แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงคุณผู้ฟังที่มีอาการเดียวกันนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่ลองเอาไปปรับใช้แล้ว แล้วมีวิธีไหน work ก็มาบอกเล่ากันได้นะคะ ในทุกช่องทางของ The Infinity นะคะ หรือว่าจะมา direct message คุยกันนะคะ ใน Keep Me Busy Fan Page นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ หรือว่าจะมาแอบแชร์วิธีการที่แบบเนี่ย ปัจจุบันส่วนตัวใช้วิธีนี้อยู่นะคะ ก็มาบอกเล่ากันได้เลยนะคะ อยากรู้เหมือนกัน สำหรับ episode นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังผู้ติดโทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะคะ แล้วก็ episode นี้ลาไปแล้ว พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ